เห็นถึงความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการระบาด
นี่ปลูกนั่นไล่ไม้ในนี้ไม้ปลูกนมแล้วก็ตอนไอ้ไม้หนัก
ไม้กระแสมาเลย
ครับไม้
โจ เออ ซึ่งใครไม่ค่อยนิยมนวดทะเบียนเกษตรกร นะครับส่งทางไลน์ก็ได้ นะใบรับรองให้ท่านกำนันเซ็น นะครับ เพื่อ ช่วย ข้าว เพื่อว่านะครับ
หนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บนะ
ที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดรุนแรงสักนิดนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาสุขภาพนะครับ
น่าเดินตั้มไปเดี๋ยวผมเหลือใต้มุมของผมเองเออ
เปิดน้ำ เปิดเลย
ดอกจัง หลังเตาโป
เคยไม่ทันจริง
ประเทศมากันเรกันยางกับกันเร กันยางตั้งให้ผมตั้งกลุ่มมา
อืม
พอไปกลุ่มปั๊บก็คือว่าเกษตรก็มาช่วยอีกอย่างทางนึง
ก็มาแปรรูป
ทำสบู่ทำเป็นโลชั่นมานะครับ
ต่อยอดมี
เป็นเต้รู้จ้า ปากโอ้เราเนาะแต่งดูคน
เรียบร้อยลกปีต่อได้ครับ
ตุบเต็มทีเลย
อย่างนี้โอ้ร้อยว่าโลนี่
มันน่าเนี่ยผมบอกแกเนี่ยอันนี้ผมเด็ดยอดนี่นะแกไม่ห้ามเด็ดผมเด็ดยอดให้แกเลย
ตัวเป็นยางกันดี
นี่มันนี่เป็นดอกแล้วนี่ก็เด็ดไปอย่ามันขึ้นเลยนี่เด็ด
ครับมังคุดผมปลูกไหม จะมีมังคุดมะนาวมังคุดมะนาวจะปลูกมังคุดที่ปลาคุก
แล้วแกพลาดมา
ครับ ในวงคนสล่างก็มีกัน พระละกล้องกาบาคุณโจ
สำหรับ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยเขาดินที่นี่นะครับเป็นศูนย์ที่มีการขับเคลื่อนงานได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์ที่ได้รับ ชนะเลิศการประกวดระดับจังหวัด ในกิจกรรม1จังหวัด1ธุรกิจโมเดลนะครับ สำหรับกิจกรรมที่กลุ่ม ดำเนินการนะครับมีการ รวมกลุ่มกันนะครับมีการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับมีการพูดคุยกันนำปัญหาของเกษตรกรในแต่ละคนมาช่วยกันแก้ไขปัญหา